ผู้ว่าลำพูนร่วมกิจกรรมงานวิ่ง 70 ปีมินิมาราธอนโรงพยาบาลลำพูนเพื่อการกุศล วันที่ 20 ตุลาคม 2567 นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน 70 ปีมินิมาราธอน 70 ปีมินิมาราธอนโรงพยาบาลลำพูน Move Forward Move Forward Forward ณ ศูนย์ท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยมีนายโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และเหล่าบรรดานักวิ่งที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างหนาแน่น สำหรับกิจกรรม 70 ปีมินิมาราธอนโรงพยาบาลลำพูนในครั้งนี้ รายได้ทั้งหมดที่ได้มาหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำเงินเพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลนให้โรงพยาบาลลำพูน โดยวันนี้มีนักวิ่งนับพันคนเข้าร่วมรายการทั้งระยะทาง 2 กิโลเมตร 4 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร และแฟมิลี่รันระยะทาง 2 กิโลเมตร จังหวัดลำปางสืบสานประเพณีล่องสะเปาและของดีเมืองเขลางค์นครประจำปี 2567 ชุมชนบ้านฟ้อน หลังออกพรรษา 1 วัน วันที่ 18 ตุลาคม 2567 นายไพฑูรย์ โพธิ์ทอง นายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นครประธานในพิธีเปิดงานล่องสะเปาและของดีเมืองเขลางค์นคร ตามโครงการจัดงานประเพณีล่องสะเปาและของดีเมืองเขลางค์นครประจำปี 2567 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลคณะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นครและหัวหน้าส่วนราชการณบริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ริมน้ำวัง ชุมชนบ้านฟ้อนตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และได้ให้เกียรติมอบรางวัลการประกวดแข่งขันขบวนแห่สะเปาวิถีชุมชนดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่คณะศรัทธาวัดชมพูหลวง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ชุมชนบ้านต้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ป้าปีล้านนาปาร์คมอบรางวัลการแข่งขันการ จังหวัดเชียงรายหลายหน่วยงานยังคงดำเนินการฟื้นฟูกู้พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีการล้างถนนพ่นยาฆ่าเชื้อในชุมชนที่ฟื้นฟูบ้านเรือนครบ 100% แล้ว วันที่ 20 ตุลาคม 2567 กำลังพลจากกองอาสารักษาดินแดนจากจังหวัดแพร่และน่านจำนวน 60 นาย พร้อมด้วยจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบิ๊กคลีนนิ่งล้างทำความสะอาดถนนในชุมชนปิยพร 7 หมู่ 13 ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หลังจากพื้นที่ดังกล่าวได้มีการฉีดล้างโคลนและฟื้นฟูบ้านเรือนให้กับประชาชนครบ 100% แล้ว โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดฉีดล้างกวาดพื้นผิวถนนพร้อมวางแผนในการจัดกิจกรรมดังกล่าวในพื้นที่อื่นต่อไป จังหวัดพะเยาสำนักงานท่องเที่ยวเท่ายีและกลาลาพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการบูรณาการการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดกิจกรรมหลักวิ่งละเวียงล้านนาตะวันออกกิจกรรม วิ่งเชียงม่วน วันที่ 20 ตุลาคม 2567 นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้รับมอบหมายจากนายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดกิจกรรมหลักวิ่งละเวียงล้านนาตะวันออกกิจกรรม วิ่งเชียงม่วน ณ บริเวณ ฟ่งต้าชัยสถานอำเภอเชียงม่วนจังหวัดหัวผัดยา เพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว สปอร์ตทัวริซึม ที่มีแนวโน้มและทิศทางที่ได้รับความนิยมสูงอาย่างต่อเนื่องส่งผลให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายมากขึ้นขณะเดียวกันยังเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของชุมชน และกระตุ้นภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวต่อไป